ครูไม่มีลุยวิตตองสอนแต่ adjective นักเรียนต้องน้ำตานองเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไร adjective คือคุณศัพท์นะหรือนักเรียนจะงง มันมีหน้าที่อะไร โอ้ มันขยายคำนาม ก็ครูสอนแต่grammar ถาม vocab ที่หนูต้องจำสไลด์ของครู strong แต่ตัวครูนั้นไม่มีเลย อยู่กับครูนะมัน perfect นะ หรือนักเรียนว่า nice อยู่ funny กับครูนะ หรือนักเรียนว่าลาว วันวันๆครูสอนแต่ new แต่ tall หรือ beautiful นั้นสวย dirty นั้นสกปรกส่วน clean สะอาดจงจำไว้นะ ครูกะจะไปหาอย่างอยู่แล้วอยู่ดีนักเรียนบอกใช่ให้ครูมิง so kind ให้ครูมิง so nice สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Good morning student อ่ะ ก็เมื่อกี้ฟังเพลงกันไปแล้วเนาะ แต่เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็น่าจะเดากันได้เนาะ วันนี้นำเสนอเรื่อง adjective นะคะแหม adjective เกี่ยวกับอะไร เออคืออะไรนะถ้าใครตั้งใจฟังเพลงเมื่อกี้ก็บอกทุกอย่างแล้วว่ามันคืออะไร มีหน้าที่อะไร แล้วก็มีคำว่าอะไรบ้างคร่าวๆนะคะ adjective ก็คือคำคุณศัพท์นะ อ่า แล้วคุณศัพท์นี้มีหน้าที่อะไรล่ะ อ่า มีหน้าที่ขยายคำนาม ซึ่งต้องหมายความว่าอยู่หน้าคำนามนะคะ อ่ะ ซึ่ง adjective มันมีหลายประเภทมาก แต่ว่าวันนี้ครูมิงอ่ะคัดมา สอง ประเภท ก็คือประเภทแรก descriptive adjective นะคะ มันคืออะไร มันคือคำคุณศัพท์บอกลักษณะนะคะอาจเป็นลักษณะภายนอกเนาะลักษณะบุคลิกภาพนะคะไปดูกันอ่า The rich man lives in the big house นะคะ คนรวยอาศัยอยู่บ้านหลังใหญ่ อ่า ทราบไหมว่าคำไหนคือ adjective จะมีสองคำเนาะ คำแรกคำว่า rich ขยายคำว่า man นะคะ ส่วนคำที่สองคำว่า big ขยายคำว่า house นะคะ ซึ่ง man ก็คือคำนาม house ก็คือคำนามนะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของ vocabulary นะคะ อันนี้จะเป็นคร่าวๆเหมือนกันนะ ที่นิยมใช้กันมากที่สุดหรือว่าเจอบ่อยๆนะคะคำแรกค่ะ beautiful คือแปลว่า สวยคำที่สอง big แปลว่า ใหญ่คำที่สาม small แปลว่าเล็กคำที่สี่ tall แปลว่า สูงคำที่ห้า short แปลว่าสั้นหรือเตี้ยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ old แปลว่า เก่าหรือแก่นั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่า new แปลว่าใหม่ clean ก็คือสะอาดนะคะ เหมือนที่ครูมิงลองไปเมื่อกี้นะคำนี้ dirty แปลว่า dirty นั้นสกปรกนะคะ แล้วก็ young ที่แปลว่าเยาว์หรือว่าวัยรุ่นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ประเภทที่ สอง ที่ครูมิ้งจะนำเสนอในวันนี้ก็คือประเภท personality adjective นะคะ ซึ่งตามตัวเลย personality เนาะ ก็คือคุณศัพท์บอกลักษณะนิสัยนะคะ ว่าคนนี้นิสัยยังไงนะคะตัวอย่างเช่น my uncle is funny นะคะคำที่เป็น adjective ที่บ่งบอกลักษณะนิสัยนะคะ คือคำว่า funny นะคะลุงของฉันเนี่ยมีนิสัยที่สนุกนะคะ ว่าตลกนะนี่ต่อมาค่ะในส่วนของ vocabulary นะคะคำแรกค่ะ smart แปลว่าเก่งหรือฉลาดนะคะคำที่สองค่ะคำว่า shy แปลว่าอายคำที่สามค่ะ kind แปลว่า ใจดีนั่นเองนะคะคำที่สี่ funny แปลว่า สนุกหรือตลกนั่นเองนะคะคำสุดท้ายค่ะ nice แปลว่า ดีนั่นเองนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะเนื้อหาที่เกี่ยวกับ adjective ซึ่งมันมีเยอะมากมีหลายคำเลยนะคะ อันนี้ที่ครูมิ้งเอามาก็คือคำที่เราใช้บ่อยแล้วก็เจอบ่อยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่นักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนรัตนจิยานุทิศต้องทำนะคะอ่าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย